สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมานะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าตอนนี้ต้นทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะคะ ต้นนี้ก็อายุได้1ปี2เดือนแล้วนะคะ ความสูงตอนนี้ก็เกิน 2.5 เมตรไปแล้วค่ะ นะคะ ต้นนี้นี่เรามีการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ 6-7 เดือนนะคะ สังเกตนะคะว่าตอนนี้นะลำต้นเขาเนี่ย ใหญ่กว่าพอๆกับขวดน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ นี่ขวดน้ำนะคะ นี่นะคะ ต้น1ปี2เดือนนะคะลำต้นตอนนี้เท่ากับขวดน้ำแล้วค่ะ นี่คะการตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่ง คือตรงนี้จะเป็นกิ่งหลักที่เราจะไว้ลูกในอนาคตนะคะ แล้วก็จะมีการตัดแต่งกิ่งแขนงที่อยู่บริเวณนี้ออกนะคะ เพื่อให้กิ่งตรงนี้เขาแข็งแรงนะคะ สังเกตว่ากิ่งที่ตัดไปนะคะ จะอวบดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดู ตอนนี้ก็ใหญ่กว่านิ้วชี้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะกะระยะนะคะสำหรับที่จะแขวนลูกในอนาคตนะคะ คือทุเรียนแต่ละต้นเนี่ย รูปทรงมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาเราตัดแต่งกิ่งเนี่ยเราก็จะดู ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะคะ ว่าต้นไหนที่พอจะ ตัดแต่งกิ่งได้นะคะ เราก็ทำการตัดแต่งนะคะ ซึ่งต้นนี้เนี่ยนอกจากจะตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะคะ เราก็จะมีการดัดนะคะ ดัดด้วยลวดอลูมิเนียมนะคะ ดัดเพื่ออะไรนะคะ ก็คือว่าเราก็ต้องการที่จะให้มันกิ่งเนี่ยมันแผ่ออกด้านข้างนะคะ เห็นไหมคะ คืออนาคตเนี่ยเวลามันแขวนลูกเนี่ยลูกมันก็จะได้ไม่เบียดกันนะคะ เราก็จะทำการ ดัดไปแบบนี้นะคะ พอกิ่งเขาได้รูปทรงแล้วนะคะ เราก็ จะเอาออกนะคะ เราก็จะเอาลวดเนี่ยออกนะคะ ก็จะให้เขาอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้นะคะ สังเกตจะเห็นว่าต้นเนี่ยเขาจะแผ่ออกด้านข้างนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็ดัดแล้วก็ได้เอาลวดออกแล้วนะคะ พอเขาได้ทรงเลยแล้วก็เอาเส้นลวดออกนะคะ แล้วก็จะให้เขาเจริญเติบโตไปนะคะ กิ่งเนี่ยบริเวณกิ่งหลักตั้งแต่โคนกิ่งนะคะ เราก็จะตัดกิ่งแขนงออกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะ นี่ การตัดแต่งกิ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้แสงเนี่ยมันเข้านะคะ มันเข้ามาที่ผ่านทรงต้นได้นะคะ ผ่านต้นของทุเรียนนะคะ ลดการเกิดโรคและแมลงนะคะ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดกิ่งมันทึบๆมากไปเนี่ย พวกแมลงมันชอบมาอยู่นะคะ แล้วมันก็จะมีแบบพวกศัตรูพืชเนาะเข้ามาทำลายนะคะ การตัดแต่งกิ่งมันก็จะช่วยให้ อากาศถ่ายเทนะคะ แสงส่องถึงนะคะ ลดการเกิดโรคนะคะ แปลงนี้นะคะ ทุเรียนตอนนี้ก็1ปีกับ2เดือนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีดจุลินทรีย์นะคะไบโอจุลินทรีย์ซึ่งเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะคะ สังเกตดูว่ายอดจะเดินดีมากเลยนะคะ แตกยอดนะคะ ตอนนี้ก็โอ้โห สีสวยเลยนะคะนี่ค่ะ นะคะ ถ้าใครได้ลองใช้นะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างนะคะว่า มันช่วยทำให้ทุเรียนเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะ ก็ในระหว่างที่ทุเรียนนะคะยังไม่โตที่จะให้ผลผลิตนะคะ เราก็ปลูกกล้วยไข่นะคะแซมนะคะ ระหว่างร่องของทุเรียนนะคะ เพราะว่ากล้วยไข่เนี่ยมันก็จะเป็นรายได้นะคะ ระหว่างที่รอทุเรียนโตนะคะ เราก็ตัดกล้วยไข่ขายนะคะ นี่นะคะ ซึ่งก็กะว่าอีกประมาณ2ปีนะคะ2ปีเนี่ยก็ต้องตัดกล้วยออกนะคะ เพื่อให้เพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยทุเรียนมันก็จะโตกว่านี้นะคะทรงพุ่มก็จะขยายออกนะคะ เราก็จะตัดกล้วยไข่ออกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะ มีรายได้จากกล้วยไข่นะคะ มาซื้อปุ๋ยนะคะเนี่ย ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ไปแล้วนะคะ รอบโคนต้นนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนะคะ เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับในดินนะคะ ฉีดด้วยจุลินทรีย์ทุกๆ15วันนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามนะคะ มองไปทางไหนก็เขียวเลยนะคะ เพื่อนๆถ้าใครอยากจะ มาพูดคุยทักทายกันนะคะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆชมนะคะ แดดร่มลมตกบ่ายวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่9แล้วเนาะ เลขดี เอ๊ะใช่ไหม9สินะ ถูกต้อง ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูแต่ละช่วงเวลาว่าการดูแลทุเรียนนะคะ ต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ